สวัสดีครับมื้อนี้ก็ อยู่ ทุ่งนาสูบน้ำจับปลาคือเก่าครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งสาไฮ่หนองครับว่ามันมีปลาหลายส่ำใดครับ นี่ครับ คุณครับลอยดิ้ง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  เดี๋ยวมาเบิ่งหัวบัวครับ นี่ครับพุ่นน่ะลอยอยู่ สร้างหน่วยนี่ปลาหลายครับไฮ่หนอง ไปซื้อสร้างก็นี่ครับไฮ่หนองมันสิมีปลาหลายครับ นี่ครับ มันมีสร้างหน่วยเดียวอยู่นี่ครับ หน่วยนี้สิได้กำไรอยู่พี่น้อง ดินทรายครับสร้างดินทรายครับ โอ้ แม่งโกนจุกโวกเลยเว้ย
เอาอัน โทรศัพท์ไปเอาอันถ้วยอยู่ใน กะละมังนั่นไง อยู่ในกระตาหรืออยู่ในกะละมังถ้วยจกโหลกเด้อมันเป็นจานเด้อ
ปลาดุกก็หลายแน่อยู่ครับ ส่วนหลายก็มีแต่ปลาค่อครับ
ฟาดเคาะไปตัวหนึงว่าหั่น
ฮะ
ฟาดเคาะไปตัวหนึงว่าหั่น
ไปหยัง
ฟาดว่าหั่นลองวีซ่า
อืม
บ่ได้ถือนอนบ่หลับ
เดี๋ยวลงไป สาน้ำก่อนครับ เอาครับ เดี๋ยวสิมาพาเบิ่งปลาค่อตัวใหญ่ครับ นี่ครับ โอ้ปลาดุกตัวนี้คือใหญ่เลย
เหมือน เรียกว่าปอกำสเต็มมือเลย
หอยปลาเข็งก็มีครับ
มันโดดออกไปงาน เปิดปั๊บกระโดดปึ๊บโดดเอง มันกำลังหาวน้ำ
โอ้ คือตั่น
จับปลาผู้เดียวมาแต่ฐานวะ <laughs> แน่นอนว่ามาตรฐานว่าผู้เดียว
จับปลาผู้เดียวครับ
ไป ลุยตัว
โอ้ หมดขึ้น ปลาดุกก็บ่ค่อยหลายปานใดครับ ปลาดุก อ้าว ปลาดุก กับปลาเข็งครับ แต่สาหน่วยนี้ได้แต่ปลาค่อครับ นี่ครับ ปลาเข็งก็มีแต่แม่ใหญ่ตั่นเนาะ มาฮอดเอาหม้องลงเรียบร้อยครับ เดี๋ยวสิพาเบิ่งปลาครับ ข้าจะรื้อผักอยู่ครับ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งครับ มาเบิ่งอยู่บ้านก็ได้ครับ ปลาดุกได้ส่ำนี้ครับ
และ ปลาใช่ด้วย น่ากลัวตัวใหญ่ตัวใหญ่ปวดหัวเลยวะ ปวดปวด
อ่ามันสิกินเด้ นี่ครับปลาค่อครับ
ปวดครับ
เขิงลังครับ
ปวด ปวดแบบนี้
หนีเว้ย
โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้ครับ อย่าลืม คันอยากเบิ่งคลิปหน้าก็อย่าลืมกด ติดตามช่องกระบะสวยๆเด็กวัดครับ